รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวรัญญา มณีศรีนะคะ ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมจัดแสดงผลงานนะคะ ที่หอศิลป์ร่วมสมัยภูเก็ตนะคะ ก็วันนี้ก็มีผลงานเทพพญานาคราชบันดาลทรัพย์นะคะนำมาร่วมจัดแสดงในนิทรรศการในครั้งนี้นะคะ ผลงานก็จะเป็นเทคนิค ลายเส้นปากกานะคะ แล้วก็ลงสีอะคริลิก แล้วก็มีการปิดทองคำเปลวแท้นะคะ เอกลักษณ์ของผลงานนะคะ ก็จะ เป็นการใช้ลายเส้นนะคะ เป็นเอกลักษณ์ เป็นงานไทยร่วมสมัยนะคะ ที่ว่าสื่อออกมาทางลายเส้น โดยผสมผสานความเป็นตัวเองเข้าไปนะคะ ในผลงานชิ้นนี้ค่ะ ผลงานทั้งหมดนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสื่อถึงความเป็นมงคลนะคะ ความเป็นมงคลโดยใช้สัญลักษณ์ของพญานาคราชนะคะ ของเทพ ของความเป็นธรรมชาติเข้ามาผสมผสานในผลงาน และสื่อออกมาเป็นผลงานเนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์